สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฉีดยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบให้อ้นนะครับขามันบวม นี่ ใช้ยาออกซี่นะครับ ครึ่งซีซีเนี่ยน้ำหนักสองโล เนี่ยเพื่อนๆดูขามันบวมไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ฮะขามันจะบวม
อืมดู
แล้วแต่มันก็เริ่มยุบตอนแรกบวมกว่านี้
เหรอเป็นไตเลยใช่ไหม
เออบวมจริง
อืม
โดนโดนมา อืมไหนเราจับดูซิยุบไหม
เริ่มยุบเลย
อ๋อนุ่มนะฮะ
อืมนุ่มแล้วก็แรกแข็งโป๊กเลย
อืม อืม
ฉีดใต้ผิวหนังเพื่อนๆ อันนี้เป็นวันที่สองนะอันนี้นะครับเพื่อนๆยาที่เราฉีด ซื้อมาร้อยยี่สิบบาทนี่ครับ ใช้ครึ่งซีซี
ค่ะดูใกล้ๆหน่อย
นี่
ซี่
ออกซี่ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับเพื่อน
สำหรับสัตว์
สำหรับสัตว์ ร้อยยี่สิบบาท อ้นเป็นแผลเป็นหนองเป็นฝีใช้ได้ครับฉีดเข้าใต้ผิวหนังได้เลย
อ้นกัดกัน
คราวที่แล้วฝั่งนี้ปะ
ฟังนะ
อืม ก็จะฉีดใต้ผิวหนังตรงนี้เนาะ
ใช่
มันหมุนแล้วกัน อืมบวมเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม ฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับไม่ต้องฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ครึ่งซีซีเพื่อนๆฉีดเสร็จก็นวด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 
อือหือขาบวมนะคะยามเพิ่งเห็นนะเนี่ย
อืม ขาบวมทายาก็ไม่เบา
อ๋อเป็นแผลอืม อืมโอเค
มาลองจับหันให้หนูดูดิ
ลองลองนวดอีกทีนะ
อืม อืมขามันบวม
นิ่งนิ่งกล้องไม่โฟกัส
เห็นปะ เข้าไปที่เก่งๆ นี่ขามันบวม ทายาก็ไม่หาย ไม่เบาเลย ฉีดยาวันที่สองก็เริ่มยุบแล้ว
แล้วกินแล้ว ไม่เบา
หายไวๆนะไอ้เจ้าดื้อ <laughs> ตอนแรกสองโลครึ่งเหลือสองโลสามน้ำหนักลง แต่กินเก่งไม่ยอมอ้วนเดี๋ยว จบคอร์สแล้วถ่ายยาพยาธิกับยาบำรุงให้มัน เดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับบ๊ายบาย